หลายท่านคิดถึงพระองค์ที คลิปนี้เรามาฟังพระสุรเสียงของพระองค์ที มีพระดำรัสกับเด็กกำพร้าบ้านราชวิถีกันค่ะ
สิบสี่นาฬิกาสามสิบสองนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีในการพระราชทานสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคแก่เด็กและเยาวชนรวมทั้งเจ้าหน้าที่รวมสามร้อยห้าสิบห้าคนในการนี้ทอดพระเนตรวิดิทัศน์ประวัติความเป็นมาของสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีซึ่งเป็นสถานสงเคราะห์แห่งแรกในประเทศไทยก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันให้การสงเคราะห์เด็กหญิงอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปีซึ่งตกอยู่ในสภาพสมควรได้รับการสงเคราะห์เนื่องจากประสบปัญหาทางสังคมอาทิขาดผู้อุปการะครอบครัวยากจนหรือประสบปัญหาความเดือดร้อนได้รับการเลี้ยงดูไม่เหมาะสมครอบครัวแตกแยกหรือบิดามารดาเป็นผู้รับการสงเคราะห์หรือต้องโทษโอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงประกอบเพลงชุดขอถวายความจงรักองค์หลักชัยและชุดใกล้รุ่งของตัวแทนเด็กหญิงจากบ้านต่างๆจำนวนสิบคนอาทิบ้านมาลิวันบ้านขจรบ้านอัญชันบ้านเบญจมาศบ้านจันกระเพาะบ้านโกเมศและบ้านการะเกดและจากนั้นพระราชทานถุงพระราชทานแก่นางสาลิกาตรีรัตนาพิทักษ์ผู้ปกครองสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีตัวแทนเด็กหญิงบ้านราชวิถีและพระราชทานตะกร้าของขวัญแก่ตัวแทนนักแสดง แล้วทอดพระเนตรผลงานของเด็กหญิงอาทิผ้าพันคอมัดย้อมเสื้อมัดย้อมพวงกุญแจผ้าปักลวดลายต่างๆซึ่งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับเขตราชเทวีได้เข้ามาส่งเสริมการฝึกอาชีพทั้งงานฝีมือการทำอาหารรวมถึงการปลูกพืชผักในการนี้ทรงอุดหนุนสินค้าและทรงสอบถามถึงเรื่องการส่งเสริมอาชีพของเด็กๆโอกาสนี้ทรงมีพระปฏิสันถานกับเด็กหญิงบ้านราชวิถีทรงสอบถามถึงเรื่องการเรียนของเด็กซึ่งส่วนใหญ่ในช่วงเช้าจะออกไปเรียนยังสถานศึกษาภายนอกใกล้กับสถานสงเคราะห์ตามเกณฑ์ช่วงอายุและความสนใจของแต่ละคนทั้งการศึกษาสายสามัญสายอาชีพรวมถึงสถาบันอุดมศึกษาและจะกลับมาพักยังสถานสงเคราะห์ในช่วงเย็นพร้อมกันนี้ได้พระราชทานพระดำรัสเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เด็กในสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถี
ให้กำลังใจแก่เด็กทุกคน ให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เคารพกฎระเบียบ เข้มแข็งอดทน ขอให้เด็กๆทุกคนประสบความสำเร็จที่หวังไว้ในอนาคตต่อไป
และโอกาสนี้ทอดพระเนตรอาคารภายในสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีอาทิห้องเรียนคอมพิวเตอร์ห้องเรียนสนามกีฬาห้องออกกำลังกายรวมถึงอาคารพยาบาลด้วยความสนพระทัย ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงสนพระทัยและทรงร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในกิจกรรมต่างๆมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนทุกหมู่เหล่าทรงให้ความสำคัญและทรงใส่พระทัยในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรรวมทั้งการมีสุขอนามัยและโภชนาการที่ดีของเด็กและเยาวชนเพื่อให้มีสุขภาพอนามัยที่ดีมีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรงมีสุขภาพจิตใจแจ่มใสและมีภาวะโภชนาการที่ดีตามวัยอันจะส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสามารถในการเรียนรู้และได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียม
ฝากกดติดตาม ไลค์ แชร์ คอมเมนต์ หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง มอบ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ พบกันคลิปต่อไป ขอให้โชคดีมีความสุข สุขภาพดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ